สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับนะมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับนะ ก็ใครที่กำลังตามหา หรือว่าชอบรถตู้อยู่นะอยากจะได้ไปใช้งานก็ฝากกดติดตามที่ช่องเราไว้ด้วยนะครับนะเพราะว่าเจอก็จะนำมาชี้เป้ากันให้เรื่อยๆนะครับถูกแพงก็ว่ากันไปครับใครรับสภาพได้ก็ ลองติดต่อไปนะครับนะผมจะมีลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับทุกคลิปนะถ้าลิงก์เข้าไปได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับนะก็ฝากไว้ให้กับสมาชิกใหม่ๆด้วยนะครับนะเผื่อมันยังไม่ทราบนะครับก็รายละเอียดรถคันนี้เป็น โตโยต้าหัวจรวดครับนะ เจ้าของบอกว่าวางเป็น หนึ่ง เจ แซด มาครับนะแล้วก็ติดแก๊สมาเรียบร้อยครับลงเล่มใช้งานได้ครับทั้งสองระบบนะครับ ภาษีไม่ขาดครับพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถเป็นรถปี สี่สิบ เจ้าของบอกไม่มีผุนะครับนะสีแห้งๆครับ รถคันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับนะ ก็ราคานี้ถือว่าไม่แรงครับ แต่ยังไงก็อยากให้ไปดูจริงกันด้วยแล้วกันครับนะก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ นะเพื่อความสบายใจครับไปดูรายละเอียดว่าเรารับสภาพได้ไหมเอาไปดูแลต่อแล้วจะต้องอ่า ทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับบางคนก็อ่า เป็นช่างเป็นอะไรอยู่แล้วก็เอาไปทำอีกไม่เยอะครับทำเองได้ก็ประหยัดเงินไปนะครับรถตู้มือหนึ่งก็ถือว่าราคาสูงนะครับนะถ้าบางคน ได้รถเก่าไปนี่ถ้า พอรู้ช่องทางเนี่ยมันก็ เอาไปใช้ต่อได้ครับไปปั้นต่อทำได้นะแต่ถ้าเกิดคนมีเงินก็เล่นรถใหม่ ก็ได้นะแล้วแต่ครับนะแล้วแต่เลยบางคนนี่ก็ อยากจะได้รถเก่าราคาไม่สูงครับพอใช้ได้ก็ เอาไปวิ่งงานก่อนพอมีตังค์แล้วก็ค่อยขยับขยายเป็นรถใหญ่อะไรยังไงก็ว่ากันไปครับนะ นี่คันนี้ก็ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีเบาะนะครับนะคันนี้ไม่มีเบาะจากที่อยู่ในรูป นะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ